ก็เพราะคุณเลี้ยงลูกแบบนี้ไง
เจ็บตรงไหนไหมลูก น้องเออต้องรีบออกมาหายายนะลูกนะ ออกมาหายายนะลูกอยู่ในนั้นก็ทำตัวดีๆนะลูกนะ
สงสารยายมันชิบหาย ปล่อยมันออกมาได้ไง เดี๋ยวมันก็ทำอีกหรอก
ยายนะ น้องเออเจ็บตรงไหนไหมลูก เออต้องรีบออกมาหายายนะลูกนะ
คุณต้องช่วยลูกนะ เออ
ขอโทษนะ เราว่า เธออย่ามาคุกคีกับคนขี้คุกแบบเราจะดีกว่า
มา เร็ว
เราทำไม่ได้หรอก
เคยเรียนมา ไม่ใช่หรอ เออ เออ เธออะมีพรสวรรค์ในการชงกาแฟนะ เรายังไม่เคยกินกาแฟที่ไหนอร่อยเท่าที่เธอชงให้วันนั้นเลย ถ้างั้นขอเป็นลูกค้าคนแรกเลยแล้วกัน เอา เอสเปรส
เอสเปรสโซ่คั่วกลางไม่หวาน จำได้ครับคุณแชน
คุณอีกแล้ว จะเรียกคุณไปถึงเมื่อไหร่ แชนส์เฉยๆ วันเสาร์ว่างปะ ไปช่วยเลือกต้นไม้หน่อยดิ
เราว่า เธออย่ามาเจอเราอีกเลย ไม่ต้องมารู้จักคนแบบเราหรอก เดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าเธอไม่ดีไปด้วย
เฮ้ย ขอโทษขอโทษ กำไรข้อเท้าสวยดีนะ โดนข้อหาอะไรวะ
คนที่เคยทำผิดไปแล้วแม่งก็ผิดตลอดนั่นแหละ ถึงเราจะไม่ได้
น้องคะเห็นซองเงินพี่ไหม
เออใจเย็นก่อนนะครับซองเงินแบบไหนล่ะครับ
ซองสีน้ำตาลน่ะพี่นั่งตรงโต๊ะนี้อ่ะมันจะหายไปไหนได้เอานี่ไง น้องเห็นซองเงินพี่ไหมคะ
ซองเงินไม่เห็นนะครับ
นี่มึงไม่ได้ของลูกค้าไปจริงๆใช่ปะ
แล้วแล้วถ้าไม่ใช่แกแล้วมันจะเป็นใคร ก็แกอยู่ใกล้ฉันตลอดแล้วแกก็เป็นคนเก็บโต๊ะนี้ด้วย
เอาคืนเขาไปเถอะ มึงไม่ควรทำแบบนี้นะเว้ย
มึงพูดเหี้ยอะไรของมึงวะก็กูบอกว่ากูไม่ได้เอาไปไง
ไหน ซ่อนไว้หรือเปล่า
เฮ้ย ถ้ามึงบริสุทธิ์ใจจริงๆอ่ะ มึงก็ให้ค้นดิวะ นี่แหละนะ คนอย่างพวกมึงอ่ะ นิสัยกับสันดานมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกเว้ย
เป็นเหี้ยอะไร
เราไม่รู้หรอกนะ ว่าในใจเธอ หลังจากผ่านเหตุการณ์นั้นมา เธอจะรู้สึกยังไง แต่เธอก็ได้เรียนรู้จากข้างในนั้นมาแล้วนี่ แล้วตอนนี้ เธอก็มีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตอีกครั้งแล้วนะ ทำไมไม่ให้โอกาสตัวเองบ้างล่ะ
กูไม่รู้ว่าเงินไปไหน แต่กูไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะ กูรู้แค่นั้น
คนเราอะนะ ทำผิดพลาดกันได้ แต่ก็เริ่มใหม่ได้ไม่ใช่หรอ ปะ ไปกินข้าวกัน